ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงนะครับผมก็ วันนี้ผมมีเมนูต้มเป็ด <coughs> ก็นี้เมนูต้มเป็ดผมเนี่ยว่าต้มเป็ดใส่ใบชานี่นะ นี่คนเนี่ยร้อนๆเลย มีน้ำจิ้มด้วยคนนะ ตอนนี้มีต้มเป็ดผมนะฝนตก ขออภัยเรื่องเสียงผมนะเพราะฝนตกผมนะขออภัยด้วยผมนะ มาทุกคนกินข้าวกันผมนะ มา นี่ทุกคนต้มนั่นเนี่ย ร้อนๆเลยทุกคนดูควันดิ มาคนมาต้มเป็ดพี่น้อง ดูดิ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาแล้วครับกินข้าวกันผมนะ มาทุกคนมา ฝนตกขออภัยนะ กินข้าวแล้วกินยาผมนี่ฝนตก พายุเข้าผมนะ นี่ตีนเป็ด นี่ ก็วันนี้ผมฝากแฟนบอลเชียร์ฟุตบอลแมนยูกับลิเวอร์พูลนะวันนี้ผมนะ ฟันธงจากผมก็ผมว่าสกอร์เสมอกันน่าจะ 2-2 ผมนะ จากใจเลยสกอร์เสมอกัน 2-2 ผมนะ มาคนมาเนี่ยต้มเป็ดร้อนๆเลย ข้าวไหน เนี่ย เน้นๆเลย 1 2 3จัดไปงับงับต้มเป็ด น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้ม ข้าว โห ต้มเป็ดใส่ใบชา โอ้คน โล่งคอเลย นี่ผมไม่กินเนี่ย กัดเลย โอ้โห เหนียว ว้า จ้วงจ้วงจ้วง หนึ่งสองสามจัดไปจังหวะนี้งับงับ หวานเจี๊ยบ ข้าวเลย อร่อยมากคน เอาเลย แซ่บหน่องแซ่บหลายเลยพี่น้องเด้อ กินน้ำกันนะครับผมวันนี้ผมกับข้าวกินข้าวเย็นกันผมนะ ดูในเนื้อแบบแน่นๆเลยอ่ะ ข้าวหน่อยข้าวหน่อย โอ้โล่งคอมาก โอ้ย น้ำหน่อยน้ำหน่อยพี่น้อง ตอนแรกมันจะลาบเป็ดนะแต่แบบ มันเครื่องมันเยอะเลยต้มมันนะให้แม่ต้มเลยใส่ใบชาแล้วนะ แซ่บพี่น้อง จ้วงจ้วงจ้วงครับผมจัดไปหนึ่งสองสามงับงับ ข้าวหน่อยข้าวหน่อย โอ้โห ไม่ไหว โอ้ย นี่ตับของนั้นนี่ตับ ดูตับเอ้ย ลนลนลน ข้าวหน่อยข้าวหน่อยพี่น้อง โอ้ย เสียงดังฝนตกขออภัยคุณนะ ดูเนื้อเน้นๆเลยเนื้อ จิ้มไป เข้ามาเข้ามา โอ้โห นุ่มมากคือเปื่อยผมนะเปื่อยจริงๆอ่ะ เปื่อย นี่นะดูดิชิ้นดิ โห เปื่อยมากคนเปื่อยมากเลย แซ่บไปหนังเลย ดูดิ เอาน้ำแกงหน่อยทุกคน โอ้ยโล่ง ร้อนมากเลยนะ เหงื่อแตก อันนี้ปีกนะปีก ครับดูบอลให้เป็นเกมกีฬาผมนะแบบ เรารักทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นผมนะ อย่าทะเลาะกันผมนะผม สีสันสีสัน ก็ อีสานพาจ้วงฟันธงว่า คู่บอลแมนยูกับลิเวอร์พูลเสมอกันผมนะเป็นสกอร์ 2-2 นะ ฟันธงรอดูนะ แซ่บหลายไปแล้วเลย ข้าวไง โอ้ย โอ้ยสะใจผมนะ น้ำหน่อยน้ำหน่อยพี่น้อง โคตรอร่อยผมนะน้ำซุปแบบ ใบชา ตอนนี้ก็เสรีแล้วนะผมนะพูดได้นะเสรีแล้วผมนะ ดูเนื้อดิแน่นๆเลย ก็หวาน โอ้ย โอเคผมก็ สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณทุกคนรับชมผมนะ เดี๋ยวผมไปกินต่อนะ ฝนตกแรงนะ ขออภัยกลัวฟ้าผ่านะ โอเคผมก็สุดท้ายนี่ขอบคุณคนรับชมผม ถ้า FC ใหม่ FC เก่าก็ขอบคุณทุกคนนะผมนะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งโห 4 ปีแล้วนะ ช่องอีสานพาจ้วง 4 ปีแล้วนะ ก็วันนี้ต้มเป็ดใส่สมุนไพรนะ ไม่ใช่ ต้มเป็ดใส่สมุนไพรนี่นะ แซ่บมากพี่น้อง กินข้าวนะผมนะ แล้วก็จะกินยาด้วย หนึ่งน้ำเราล้างปากก่อน ก็สุดท้ายไปแล้วนะ ผมกล่าวคำว่า คำพูดใดผิดพลาดไปขออภัย ณ ที่นี่ผมนะ ไปแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน นี่ผมกระป๋องยาผมนะ ไปแล้วคน